ดูครับว่า หลังจากที่ครบ หกสิบ วันเดียวเนี่ยทำไมยอดนาทีออนดีมานด์ถึงลดลงนะครับ หลังหลังจากที่เราเปิดโหมดมืออาชีพนะครับ เราจะนับวันนั้นนะครับเป็นวันที่หนึ่งครับ หรือเราจะนับตั้งแต่วันนี้จนย้อนหลังไป หกสิบ วันก็ได้ครับ สมมุตินะครับผมให้วันที่หนึ่งเนี่ยถึงวันที่ หกสิบ เนี่ยมียอดคนดูทั้งหมดนะครับ สามหมื่น นาที เราสะสมมาแล้วนะครับ สามหมื่น นาที ให้หนึ่งถึงหกสิบเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยมีคนดูนะครับวันละห้าร้อยนาทีเนาะ หกสิบ วันก็จะเป็น สามหมื่น นาที อันนี้เป็นการยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพได้ง่ายนะครับ วันที่หนึ่ง ห้าร้อย วันที่สอง ห้าร้อย อ่า ทุกวัน ห้าร้อย นาทีหมดเลย คราวนี้เราได้ สามหมื่น นาที มันไม่ผ่านเกณฑ์ หกหมื่น นาทีใช่ไหมครับ คราวนี้หลังจากที่มันจะเข้าสู่วันที่ หกสิบเอ็ด มันจะเลย หกสิบ วันมาแล้วครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่ะ เราก็จะเลื่อนมา สมมุติให้วันที่ หกสิบเอ็ด เนี่ย วันข้างหน้าเนี่ย เราทำได้ สี่ร้อย นาที อ่ะ ปั๊บ เวลาที่นับครับ เราจะนับตั้งแต่วันที่ สอง ถึง หกสิบเอ็ด ครับ วันที่หนึ่งจะไม่ถูกนับนะครับ เพราะว่าจะนับตั้งแต่ สอง ถึง หกสิบเอ็ด เพราะว่าระยะเวลาเนี้ยจาก สอง ถึง หกสิบเอ็ด ก็คือ หกสิบ วันย้อนหลังครับ ฉะนั้นยอดนาทีของเราเนี่ย ห้าร้อย ไม่ถูกนับ จะมานับ สี่ร้อย แทนก็จะเป็น สอง เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ นาทีครับ อ่า นี่คือเวลาที่มันเปลี่ยนไปครับ คราวนี้สมมุติว่าวันที่ หกสิบสอง เนี่ย มีคนดู หกร้อย นาทีครับ อ่า เลื่อนมาปั๊บ ปึ๊บ อ่า ครับ จากนี่ แต่วันที่สาม ถึงวันที่ หกสิบ จากวันที่สาม ถึงวันนี้ หกสิบ นะครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะเป็น สองหมื่นเก้าพัน แล้วบวกอีก สอง วันนี้ครับ บวกอีก หนึ่งพัน ก็จะเป็น สามหมื่น พอดี สมมติว่าวันที่ หกสิบสอง เราทำได้ หกร้อย ก็จะทำให้เวลาเราขึ้นมาเป็น สามหมื่น ครับ เท่าเดิมกับของเดิม ก็คือเวลามันจะลดลงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามวันที่เราทำไว้ข้างหน้า และก็วันที่เราทำย้อนหลังมันก็จะลดหายไป หายไป วันย้อนหลังก็จะไม่นับ ก็จะนับแต่วันข้างหน้าอย่างเดียว แบบนี้ครับ เวลาของเราก็อาจจะเพิ่มหรืออาจจะลดตาม ตามที่จำนวนเราสร้างวิดีโอแล้วมีคนรับชมครับ นี่คือวิธีการนับใน หกสิบ วันย้อนหลัง และสาเหตุที่นาทีลดก็เพราะว่าวันก่อนๆเนี่ยเราทำนาทีได้เยอะกว่า แล้ววันข้างหน้าเนี่ยเราทำได้น้อยกว่า มันก็เลยลดแค่นั้นเองครับ นี่คือวิธีการที่เราการนับในการย้อนหลังครับ โอเคแล้วครับ